สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมานะครับ เที่ยวชมนะครับโบราณสถานนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมา ตรงนี้เลยนะครับอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ วัดพระศรีสรรเพชญนะครับ หรือหลวงพ่อพุทธนิมิตรนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเจดีย์เนี่ยอยากให้ทุกท่านมาดูตรงนี้เลยนะครับ ผม เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะ แบบเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วล่ะ เจดีย์สามองค์ที่เรียงรายกันนะครับ เจดีย์ที่นะเพื่อนๆได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเจดีย์นะครับ ของพระศรีสรรเพชญนะครับ ถ้าเรานะฮะ เคยเรียนรู้นะครับประวัติศาสตร์ในหนังสือนะฮะเราจะเห็นนะครับ รูปเจดีย์ทั้งสามองค์นี่นะอยู่ในตำราเรียนของเรานะครับ ต้องบอกว่าเป็นสถานที่นะแห่งหนึ่งเลยนะที่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ มากันเยอะมากนะครับ ข้างบนขึ้นไปไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆนะปกตินะขึ้นได้นะตอนที่ผมมาใหม่ๆนะสัก เจ็ดเก้า ปีที่แล้วนะครับ แต่เนื่อง อาจจะด้วยนะครับ การขึ้นไปอาจจะทำให้นะอิฐนะฮะ หรือนะตรงนั้นพังทลายนะก็ กรมศิลป์ก็เลยนะครับไม่อนุญาตให้เข้าไปแล้วแต่เราสามารถที่จะดูได้นะโดยรอบๆนะครับ ตอนแรกผมเข้า เข้าใจว่านะครับใน เหรียญบาทเหรียญห้าบาททุกท่านลองสังเกตดูนะครับ จะเห็นเจดีย์นะผมผมไม่แน่ใจว่าเป็นเจดีย์ สามองค์นี้หรือเปล่านะครับในในเหรียญห้าบาทของเรานะครับ นี้ต้องต้องไปดูประวัติศาสตร์อีกทีนะครับเพราะว่า ผมก็คลับคล้ายคลับคลานะครับทุกท่าน แต่ผ่านหูผ่านตามาพอสมควรนะครับ เป็นเจดีย์ที่ค่อนข้างที่จะแบบ มีคนพูดถึงกันมากนะครับเจดีย์สามองค์นะหรือเรียกว่าพระเจดีย์พระศรีสรรเพชญนะครับ ผมไม่ได้มั่นใจในสถานที่ตรงนี้นะครับหมายถึงว่า ไม่ ไม่ได้แบบผ่านหูผ่านตามาเลยนะครับ ค่อนข้างจะข้อมูลหรือรายละเอียดนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ว่าข้างในบริเวณนอกจากเจดีย์แล้วมีอะไรบ้างนะครับที่ควรเข้ามาศึกษานะครับทุกท่าน ตรงนี้นะก็เป็นบริเวณนะด้านหลัง นะครับ ต้องบอกว่า เนื้อที่อาณาเขตนะค่อนข้างกว้างนะครับ ถ้านะผม ประเมินและวิเคราะห์ดูนะครับว่า ระหว่างนะเจดีย์พระศรีสรรเพชญ ไปวัดพระรามแล้วก็ไป วัด เอ่อ พระเจ้าสามพระยานะครับ สมัยก่อนถ้าเรานึกภาพไม่มีการสัญจรทาง รถ จะใช้ ช้างเป็นพาหนะ ดูเหมือนจะใกล้นะครับดูเหมือนจะใกล้ แต่ถ้าเราย้อนไปนะเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา ไม่มีเครื่องพาหนะเลย แล้วก็มีป่ามีคลองน้ำนะรอบๆผมคิดว่านะครับคงจะเป็นการเดินทางค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ นะครับแต่ปัจจุบันเราเราพอเราใช้มอไซค์หรือเราใช้รถยนต์เนี่ย มันดูเหมือนใกล้นะครับแต่ถ้าเรายอ ลองมองย้อนไปนะสมัยก่อนนะฮะโดยที่ไม่มีพาหนะเลยนะครับเรา การเดินทางค่อนข้างลำบากนะครับ เราก็นึกถึงนะบรรพบุรุษของเราแล้วก็ บูรพากษัตริย์นะที่ต้องใช้ม้าใช้ช้างนะเป็นพาหนะ นะครับ ก็ ถือว่านะค่อนข้างจะ Amazing เหมือนกันนะครับนี่ก็มีเด็กๆต่างชาติมานี่ <laughs> Amazing มากๆเลย <laughs> นะครับก็ต่างชาติเขาก็ยังแบบชื่นชื่นชอบนะครับใน ประวัติศาสตร์แล้วก็สถานที่ของไทยนะครับ นี่ผมไป หลายๆที่ตั้งแต่ตอนเช้ามาผมก็เห็นต่างชาติเยอะนะก็ทักทายกันนะ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็โอ้ฮัลโหลไปนะครับ ก็ถือว่าก็เราก็มีความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าเห็นต่างชาติแบบเขาแบบโอ้โห very good คือดีอ่ะ นะครับดีเราก็เราก็ภูมิใจนะครับว่าโอ้ ประวัติศาสตร์ชาติไทยเรายังแบบ ต่างชาติเขายังอยากเรียนรู้เลยอ่ะนะครับ เด็กเด็กจะหยิบหินมาเล่นนะครับเด็กต่างชาตินะผมก็ no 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 เออนอกจากนั้นก็บอกว่าห้ามหยิบเออก็ได้แค่นี้แหละครับบอกว่า no no แล้วก็ห้ามหยิบ <laughs> นี่แหละครับ ครับเป็นการสื่อสารนะครับผมก็ใช้ภาษามือเลยบอก no ห้ามหยิบเออเออเด็กเขาก็เข้าใจ <laughs> โอเค <laughs> นะครับ เราเป็นเจ้าของสถานที่นะฮะเราก็ต้องแบบบอกนะฮะอะไรอันไหนที่ไม่ดีอันไหนที่ ไม่ถูกต้องนะครับเราก็ต้องบอกต่างชาติบางทีเขาไม่รู้นะครับ นี่เรามีข้อควรปฏิบัติอยู่นะครับ บางทีต่างชาติแม้กระทั่งคนไทยเองก็ยังยังไม่รู้นะฮะเวลาเราจะไปสถานที่ตรงไหนนะครับ ที่ควรให้ขึ้นไปหรือไม่นั่งได้หรือไม่ยืนได้หรือไม่นี่เราต้องศึกษานะครับทุกท่านเพราะว่านะฮะเป็นการเคารพสถานที่นะครับตรงนี้ก็เป็นนะฮะอุโบสถเก่าในที่อยู่ข้างๆเจดีย์พระศรีสรรเพชญนะ เป็นโบสถ์เล็กๆนะเป็นโบสถ์ข้างเล็กๆคือในบริเวณเนี่ยต้องบอกว่าเจดีย์ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ที่เด่นๆนะเด่นๆก็คือเป็นเจดีย์สามองค์นะ ที่อยู่ด้านหน้าทุกทุกท่านนะครับสามองค์ นะครับ ทุกท่านจะสังเกตเห็นนะต้นพุทราอย่างที่ผมเคยบอกไว้แล้วพุทราจะอยู่เยอะมากเลยในในสถานที่นะในวัดอารามของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่นะครับ ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงนะครับก็ บางตำราก็บอกว่าเพิ่งปลูกนะครับว่ากรมศิลปากรก็เพิ่งนำมาปลูกนะครับแต่เราก็ต้องไปศึกษากันอีกทีนะครับ โอเคผ่านมาเมื่อกี้นะเป็นอุโบสถนะหลังเล็กๆข้างๆอันนี้หลังที่สองนะครับ หลังที่สอง ผมไม่แน่ใจว่านะครับ การทำ อุโบสถแบบนี้แบบข้างๆไว้หลายๆหลังอย่างเงี้ย คือ ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ เราก็ต้องมองไปใน ประวัติศาสตร์นะว่า บรรพบุรุษหรือบุรพากษัตริย์ของเรานะใช้ใช้ประกอบพิธีการหรือว่ายังไงนะครับเราก็ต้องมอง ย้อนกลับไปนะครับ เพราะว่านะสองพัน นะสองพัน สองพันสามร้อยนะครับประวัติศาสตร์ของ อยุธยา สองพันสามร้อย ปีนี้ สองพันห้าร้อย ก็ประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับสองร้อยกว่าปี บางตำรับตำราก็สูญหายนะครับ ทุกวันนี้ก็ยัง สืบก็ยังค้นกันอยู่นะครับ ตำรับตำราการเรียนของประวัติศาสตร์ไทยนะครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับนอกจากเราจะเรียนในตำรับตำราเราควรนะพาเด็กๆหรือพาลูกๆเรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์แบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าเรียนรู้ที่สุดและไม่น่าเบื่อนะครับเพราะว่าเขาได้มาเห็นกับตานะครับได้มาเห็นนะบริเวณได้มาเห็นแบบของจริงเลยนะครับไม่ใช่การคาดเดาหรือการคะเนดังนั้นการศึกษาที่นะควรจะปรับใช้ในยุคปัจจุบันนะก็ควรที่จะสอดคล้องกันนะครับให้เด็กๆได้มาเรียนรู้ นะครับ วันนี้ก็มีกลุ่มของเด็กนักเรียนม.ปลายนะไม่แน่ใจว่าโรงเรียนไหนนะครับก็มาดู มาดูทัศนศึกษา ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้า นะฮะเราเรียนรู้ตั้งแต่เด็กเลยนะฮะให้ให้เด็กมีกิจกรรมให้เด็กมี ความเข้าใจในประวัติศาสตร์ของไทยนะก็จะทำให้เขาเกิดความรักนะกว่าความรักใน ชาติบ้านเมืองนะรักในสถานที่นะในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นการปลูกฝังนะครับ เด็กๆและเยาวชนของชาติที่ดีนะครับ การบอกการสอนนะหรือการคำสั่งนะก็ใช้ได้แค่เพราะบางส่วนบางตอน นะแต่ อยากจะให้เด็กๆเข้าใจและมีความรักนะฮะเราก็ต้องเอาของจริงเลยนะครับ ใช้ของจริงเรียนรู้นะครับนี่ ต่างชาติก็มากันเยอะเลยเนี่ย เด็กๆนะฮะ มาจากโรงเรียนไหนหนู
เตรียมอุดมครับ
โอ้นี่ครับเด็กเตรียมอุดมนะครับ ต้องบอกว่าเด็กๆเตรียมอุดมก็มากันเยอะนะวันนี้ นะครับนี่ผมก็ทักทายเด็กๆแล้วก็ทักทายต่างชาติก็เป็นแบบ เอ่อ Amazing นะครับเพราะว่าอยากให้แบบ ทุกท่านนะฮะเห็นบรรยากาศแล้วก็เวลาไปไหนก็จะได้แบบ เอ่อ มี inner ร่วมกันนะครับ โอเคจ้าเนี่ยเด็กๆก็เยอะเลยนะครับ เหมือนเราเป็นเอ่อเอ่อเป็นลุงเลยนะครับเด็กๆก็แบบโอ้โหทักทายนะครับ เดี๋ยวรอให้ลุงดังก่อนนะครับ เอฟ ซี ลุงก็น่าจะเยอะกว่านี้แต่ทุกวันนี้ไปไหนเด็กๆก็ทักตลอดนะครับเพราะว่าหนึ่งแหละเรา enjoy กับ เด็กๆด้วย enjoy กับทุกคนรอบข้างด้วยนะครับเพราะว่า ทุกๆอย่างทุกๆคนเลยมีมีค่าเท่ากันหมดเลยดังนั้นผมไปไหนผมค่อนข้างที่จะทักทายผู้คนเยอะ นะครับ ก็เป็น สิ่งที่ดีนะครับเราไปตรงไหนนะครับใช้มนุษยสัมพันธ์ เพื่อเป็นการที่เราจะเรียนรู้ในสถานที่นั้นๆด้วยนะครับ นี่ครับเด็กๆเตรียมอุดม เด็กๆก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับนี่
แม่บอกว่าห้ามพูดคำหยาบ
นี่ นี่เด็กๆของไทยก็นะต้องต้องปลูกฝังเขานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะพาทุกท่านไปต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนะฮะเจดีย์ พระศรีสรรเพชญนะฮะ พุทธอุทยานนะฮะประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะฮะที่ผมอยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับเข้ามาชมบรรยากาศเข้ามาดูของจริงนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก่อนจะจากไปนะก็ไม่ลืมที่จะ อวยพรนะครับให้ เพื่อนๆทุกท่านนะครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนานะขออภัยทุกท่านนะเพราะว่าแดดร้อนแล้วมัน คออาจจะแห้งๆไปนิดนึงนะครับก็คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ